สวัสดีครับ พบกับ pip thai ดอท คอม แพลตฟอร์มอัจฉริยะสู่ความก้าวหน้าทางการศึกษา ซึ่งได้รวบรวมเนื้อหา ระเบียบ วิธีปฏิบัติ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในการสอบเพื่อเลื่อนระดับให้สูงขึ้นไว้ในที่ที่เดียว โดยท่านไม่ต้องไปรวบรวมค้นหาให้เสียเวลา รวมทั้งเรามีแบบทดสอบเพื่อความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา มีค่าคะแนนแสดงให้ท่านได้ทราบว่า ท่านสอบได้คะแนนเท่าไหร่ เพื่อให้เกิดผลในเชิงการสอบแข่งขันมากที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่สอบให้ผ่านเกณฑ์ ทางเรา pip thai ดอท คอม จึงได้ตั้งระดับค่าคะแนนการผ่านแต่ละเนื้อหาไว้ที่ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะสูงกว่าเกณฑ์ที่หน่วยงานจัดสอบกำหนดไว้ โดยในส่วนนี้จะกล่าวถึงเรื่องของ พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พศ สองห้าสี่ห้า เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติ การศึกษาภาคบังคับ มาตราหนึ่ง พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พศ สองห้าสี่ห้า ได้กำหนดให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองมีหน้าที่ เน้นที่มีหน้าที่นะครับ จัดให้บุตรหรือบุคคลอื่นซึ่งอยู่ในความดูแลได้รับการศึกษาภาคบังคับจำนวน เก้า ปี โดยให้เด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่ เจ็ด เข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จนอายุย่างเข้าปีที่ สิบหก เว้นแต่จะสอบได้ชั้นปีที่ เก้า ของการศึกษาภาคบังคับ จึงสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการยกเลิกพระราชบัญญัติประถมศึกษา พศ สองห้าสองสาม ตามมาตรา สอง เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับกฎหมายดังกล่าว จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นครับก็คือพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับก็ ถูกกำหนดให้ จัดทำขึ้นเพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองห้าสี่สอง สาระสำคัญของพรบนี้นะครับ มาตราสี่นะครับ ได้กำหนดนิยามนะครับนิยามของ ข้อความที่เกี่ยวข้องกับพรบนี้นะครับ การศึกษาภาคบังคับหมายความว่าการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ตรงนี้ก็เป็นข้อที่ควรจำนะครับ นิยามของการศึกษาภาคบังคับนะครับโดยเฉพาะจะมีข้อสอบซึ่งลวงในลักษณะที่ว่าชั้นปีที่เก้าของการศึกษา นะครับบางครั้งก็จะใช้ตัวลวงว่าการศึกษาภาคบังคับหรือตามกฎหมายว่าด้วย นะครับการศึกษาแห่งชาติ บางครั้งก็ใช้ว่าตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับซึ่งก็คือพรบนี้เพราะนั้นท่านต้อง จำ keyword ตัวนี้ให้ตรงนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เสียคะแนนในการทำข้อสอบถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ สถานศึกษา หมายความว่าสถานศึกษาที่จัดการศึกษาภาคบังคับ ผู้ปกครอง หมายความว่าบิดามารดาหรือบิดาหรือมารดา ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองหรือผู้ปกครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และหมายความรวมถึงบุคคลที่เด็กอยู่ด้วยเป็นประจำ หรือที่เด็กอยู่รับใช้การงาน เด็ก หมายความว่าเด็กซึ่งมีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงอายุย่างเข้าปีที่สิบหก เว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับแล้ว ครับไหมครับคำนี้นะครับ ของการศึกษาภาคบังคับเดี๋ยวเราเกิดความสับสนนะครับเพราะนั้นเราต้องจำนิยามเหล่านี้ให้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะการศึกษาภาคบังคับกับคำว่าเด็กตามพรบนี้นะครับซึ่งมันจะมีเรื่องของพรบเด็กซึ่งกล่าวถึงเด็กไว้แต่ว่าถ้าตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับเด็กต้องมีความหมายตามนี้นะครับ สาระสำคัญของพระราชบัญญัตินะครับมาตราสี่นะครับต่อเนื่องนะครับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหมายความว่าคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ คณะกรรมการเขตพื้นที่หมายถึงคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา ว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติซึ่งตอนนี้ ได้เปลี่ยนเป็นกสจนะครับเนื่องจากคำสั่งที่สิบเก้า มอบอำนาจ และยกอำนาจต่างๆของกรรมการเขตพื้นที่ไปยังกสจ ความหมายของพรบนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายความว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีสถานศึกษา อยู่ในสังกัด พนักงานเจ้าหน้าที่หมายความว่าผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ รัฐมนตรีหมายความว่ารัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ซึ่งก็คือซึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มาตราห้าให้คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาและจัดสรรโอกาสเข้าศึกษาต่อระหว่างสถานศึกษาที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ โดยให้ปิดประกาศไว้ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษา รวมทั้งต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองของเด็กทราบก่อนเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปี keyword ของมาตราห้านี้ก็คือต้องทำเป็นหนังสือนะครับและต้องให้เวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีในส่วนของคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาตอนนี้ก็จะเป็นกสจนะครับจะต้องดำเนินการจัดสรรโอกาสในการเข้าศึกษาต่อ โดยที่ การปิดประกาศนะครับก็จะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็สถานศึกษา เป็นข้อสำคัญในมาตราห้า ในส่วนมาตราหก ให้ผู้ปกครองส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาเมื่อผู้ปกครองร้องขอให้สถานศึกษามีอำนาจผ่อนผันให้เด็กเข้าเรียนก่อนหรือหลังอายุตามเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับได้ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่วิธีการที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดนะครับผู้ปกครองจะต้องร้องขอไปที่สถานศึกษานะครับ ตรงนี้คือคือให้ผู้ปกครองร้องขอไปยังสถานศึกษา มาตราสิบเอ็ดบุคคลซึ่งมิใช่ผู้ปกครองแต่มีเด็กซึ่งไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาอาศัยอยู่ด้วยมีหน้าที่ต้องแจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่เด็กมาอยู่อาศัยเว้นแต่ผู้ปกครองได้อาศัยอยู่ด้วยกันกับผู้นั้นครับ ตรงนี้ก็คือภายในหนึ่งเดือนนะครับจะต้องแจ้งให้เขตพื้นที่การศึกษาหรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีนะครับได้รับทราบ มาดูแนวคำถามในพรบส่วนแรกนี้นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับพศสองห้าสี่ห้าประกาศใช้วันใดนะครับตรงนี้ก็คือประกาศนะครับประกาศนะครับ ประกาศใช้ในวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าสี่ห้านะครับก็ให้มีผล นะครับ มีผล ถัดจากวันประกาศ ต้องดูด้วยนะครับว่า โจทย์เขาถามอะไรนะครับตัวนี้ถามเรื่องของประกาศ ข้อใดไม่ได้หมายถึงผู้ปกครอง ตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ เกี่ยวข้องกับ มาตราสี่ซึ่งเป็น นิยาม ที่เกี่ยวข้องกับพรบนี้ มาดูช้อยเลือกนะครับ กอไก่บิดามารดาขอไข่ผู้ที่มีอำนาจปกครองขอควายบุคคลที่อยู่อาศัยด้วยเป็นประจำงองูญาติสนิทต่างจังหวัด นะครับตรงนี้ก็ ถ้าท่านอยู่ในวงการศึกษาก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับก็คือผู้ปกครองก็หมายถึงบิดามารดาผู้มีอำนาจปกครองบุคคลที่อาศัยอยู่ด้วยเป็นประจำนะครับส่วนที่ญาติสนิทต่างจังหวัดตรงนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าข้อคำถามถามว่าไม่ได้หมายถึงผู้ปกครอง การศึกษาภาคบังคับหมายถึงอะไรตรงนี้ก็เกี่ยวข้องอะไรครับ มาตราสี่ที่พูดถึงเรื่องของ นิยาม ช้อยเลือกในลักษณะอย่างนี้ก็จะใช้คำที่เป็นคำที่เป็นคำลวงนะครับที่มีลักษณะของข้อคำที่เหมือนคล้ายๆเคียงกันนะครับเพื่อให้ท่านจำ ตัวที่ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายนะครับมาดูข้อเลือกนะครับกอไก่การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ขอไข่การศึกษาชั้นปีที่เจ็ด ถึงปีที่สิบห้าลักษณะอย่างนี้เราก็น่าที่จะ ทราบว่า ตรงนี้ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับคือชั้นปีที่เจ็ดการศึกษาภาคบังคับตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ คอควาย การศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติตรงนี้เราเอาไว้ก่อนนะครับ งองูการศึกษาชั้นปีที่เจ็ดถึงชั้นปีที่สิบตรงนี้ก็แสดงว่าเป็นตัวลวงนะครับพอเราเจอเจอ keyword ของคำที่มันไม่ใช่เราก็ตัดออกนะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำข้อสอบเพื่อที่จะดูข้อสอบข้ออื่นๆนะครับแล้วมาดูข้อ กอไก่กับคอควายนะครับซึ่งมีลักษณะของการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้า เหมือนกันนะครับของนะครับตรงนี้ตรงกันเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือคอควายบอกว่าการศึกษาภาคบังคับนะครับของการศึกษาภาคบังคับ นะครับ ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติก็เหมือนกันนะครับความที่แตกต่างคือการศึกษาขั้นพื้นฐานกับการศึกษาภาคบังคับเพราะนั้น ก็ได้พูดคุยกับท่านแล้วในส่วนของคลิปวิดีโอตรงตอนต้นนะครับว่าท่านต้องจำ คำที่มันตรงตามนิยามให้ได้นะครับซึ่งตัวนี้ข้อคำตอบที่ถูกต้องก็คือ การศึกษา ภาคบังคับหมายถึงการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ข้อต่อไปนะครับ ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติประถมศึกษาในปีพศใดตรงนี้ก็คือ ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติ ประถมศึกษาปีสองห้าสองสามตัวนี้เป็นหลักการนะหลักการของกฎหมาย มาดูข้อคำถามข้อต่อไปนะครับ ข้อใดคือความหมายของ คำว่าเด็กตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับสองห้าสี่ห้า ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มาตราสี่ ในเรื่องของ นิยาม ตามพรบนี้ นะครับพรบการศึกษาภาคบังคับ ในส่วนของคลิปวิดีโอก็จะเป็นการบรรยายในช่วงแรกนะครับให้ท่านได้รับทราบถึง ประเด็นที่สำคัญของ กฎหมายนะครับในส่วนกฎหมายนี้ก็มาตราสี่มาตราห้ามาตราหกมาตราสิบเอ็ดที่เราได้กล่าวถึงในช่วงต้นหลังจากนั้นเราก็จะมีแนวคำถามหรือข้อคำถามให้ท่านได้ เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นในส่วนที่บรรยายเบื้องต้นก็มาทำแบบทดสอบเพื่อที่จะให้เกิดความเน้นย้ำความเข้าใจแล้วก็จะบรรยายในช่วงท้าย แล้วก็จะมีแบบทดสอบเพื่อให้แบ่งเนื้อหาออกเป็นช่วงๆท่านจะได้จดจำได้มากยิ่งขึ้น ตามหลักการที่เราไม่อยากให้ท่านได้เรียนรู้ยาวๆแล้วก็มาทำแบบทดสอบทีเดียว ในส่วนนี้เรามาดูความหมายนะครับซึ่ง ในโจทย์ได้ถามถึงเรื่องความหมายของคำว่าเด็ก ตามมาตราสี่ครับเรามาดูช้อยเลือก กอไก่เด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่หกจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับ ขอไข่เด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่หกจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่สิบอ่ะพอเจอคำ wording คำนี้นะครับซึ่งมันน่าจะไม่ถูกแล้วเราก็ตัดทิ้งนะครับ คอควายเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่เก้า ของการศึกษาภาคบังคับ ตัวนี้มีคำที่แตกต่างจากข้างบนก็คือ นะครับเด็กที่ย่างเข้าปีที่เจ็ด ตัวกอไก่เป็นเด็กที่นะครับย่างเข้าปีที่หกซึ่ง ไม่ได้กล่าวถึงในพรบนะครับเพราะว่าในมาตราสี่ในนิยามนิยามของคำว่าเด็กหรือนิยามการศึกษาขั้นพื้นฐานในการขออภัยครับการศึกษาภาคบังคับกล่าวถึงเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดใช่ไหมครับเพราะนั้นข้อกอไก่เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ งองูเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่สิบอ่าพอชั้นปีที่สิบปั๊บก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับเพราะนั้นเราก็เห็นชัดได้เลยนะครับว่า ข้อที่ถูกต้อง คือข้อใดนะครับแต่โดยปกติลักษณะของข้อสอบลักษณะอย่างนี้ก็จะมีคำลวงนะครับจะมีคำลวงเช่นอาจจะมี การศึกษาภาคบังคับเปลี่ยนเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งอายุเด็กก็จะใช้ตัวเดียวกันเพราะนั้นท่านจะต้องจำนิยามให้ถูกต้องนะครับในส่วนของข้อนี้แล้วก็ตัดทิ้งเป็นข้อๆนะครับจนลักษณะของการที่มีคำลวงนี้ก็จะมีช้อยเลือกให้ยาวๆเพื่อที่จะให้ท่านได้เสียเวลาในการอ่านในการทำข้อคำถามในข้อนี้นะครับแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการถ้าเจอ wording ที่มันไม่ใช่เราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งนะครับในส่วนของข้อนี้ก็คือความหมายของเด็กตามพรบการศึกษาภาคบังคับ นะคือเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดจนถึงย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่สอบได้ เว้นแต่เด็กที่สอบได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับแล้ว ผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติ การตามพระราชบัญญัตินี้ จากข้อความดังกล่าวหมายถึงใครครับหมายถึง ตรงนี้ก็คือกำหนดให้มีนะครับตรงนี้ก็ยังเป็น มาตราสี่เรื่องของนิยามอยู่นะครับก็คือผู้ที่รัฐมนตรีแต่งตั้งให้ ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ก็คือใครครับคือ พนักงานเจ้าหน้าที่ ข้อต่อไปนะครับ สถานที่ใดไม่ได้ปิดประกาศรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษา ครับโดยกฎหมาย กำหนดให้เราจะต้องติดประกาศนะครับ ให้เด็กได้ทราบ ว่าการจัดการ ตรงนี้นะครับก็จะติดประกาศเพื่อให้เด็กและผู้ปกครองซึ่ง จะต้องส่งบุตรหลานเข้าเรียนในการศึกษา ภาคบังคับนะครับตรงนี้กล่าวถึงใน มาตราห้า มาดูช้อยเลือกนะครับสำนักงานองค์กร องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอไข่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคอควายสำนักงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษานะครับในส่วนมาตราห้านะครับได้กำหนดว่า เด็กที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับโดยให้ปิดประกาศไว้ณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษานะครับส่วนที่ไม่ได้กล่าวถึงก็คือสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเพราะตรงนี้ โจทย์ถามว่าไม่ได้ปิดประกาศ ก่อนเด็กจะเข้าเรียนในสถานศึกษา ทางคณะกรรมการการศึกษา ที่การจังหวัดหรือกสจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วแต่กรณีนะครับต้องแจ้งในระยะเวลาเท่าใดตรงนี้ก็จะเป็นนะครับก็จะเป็น มาตราห้าครับต้องแจ้ง อย่างน้อย อะไรครับ หนึ่งปีนะครับคือกสจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องแจ้งให้ผู้ปกครองของเด็กทราบก่อนเข้าเรียนในสถานศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและต้องแจ้งเป็น นะครับ หนังสือด้วยนะครับซึ่งบทบัญญัติในมาตราห้าได้กำหนดไว้ เรามาดูในส่วนของ ในเรื่องของพรบต่อเนื่องนะครับ มาตราเจ็ดให้พนักงานเจ้าที่มีอำนาจเข้าไปในสถานที่ใดๆในเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกหรือในเวลาทำการของสถานที่นั้นเพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนของเด็ก โดยผู้ซึ่งเกี่ยวข้องต้องอำนวยความสะดวกตามสมควรตามมาตราเก้านะครับผู้ใดไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักแก่แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็ในมาตราสิบสี่ นะครับกล่าวว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวแก่บุคคลซึ่งเกี่ยวข้อง บัตรประจำตัวของเจ้าที่ ที่ให้เป็นไปตามแบบที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด มาตราแปดหากพบว่าเด็กไม่ได้เข้าเรียนในสถานศึกษาให้ดำเนินการให้เด็กนั้นได้เข้าเรียนในสถานศึกษา แล้วรายงานให้คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งปัจจุบันก็คือกสจนะครับหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วแต่กรณีทราบในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการให้เด็กได้เข้าเรียนได้ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รายงานให้กสจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่พบเด็กแล้วแต่กรณีเพื่อดำเนินการให้เด็กได้เข้าเรียนในสถานศึกษานะครับว่าเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเจ้าเกี่ยวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ ในส่วนของมาตราสิบสองกำหนดให้กระทรวงสาธารณสุขคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรปกครองท้องถิ่นและสถานศึกษาจัดการศึกษาเป็นพิเศษสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารและการเรียนรู้หรือมีร่างกายพิการหรือทุพพลภาพหรือเด็กซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแลหรือด้อยโอกาสหรือเด็กที่มีความสามารถพิเศษ นะครับซึ่งเด็กกลุ่มนี้จะต้องให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสมรวมทั้งการได้รับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดตามความจำเป็นเพื่อประกันโอกาสและความเสมอภาคในการได้รับการศึกษาภาคบังคับเนื่องจากการศึกษาภาคบังคับเป็นหน้าที่ ของผู้ปกครองที่จะต้องส่งนะครับแล้วก็เป็น ข้อบังคับของรัฐที่จะต้องจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับ ปวงชนชาวไทย นอกจากนี้มาตรา สิบสาม ยังกำหนดโทษทางอาญาแก่ผู้ปกครองที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย โดยกำหนดระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท บุคคลใดไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานหรือ เจ้าหน้าที่ในการที่จะเข้าค้นสถานที่ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตามมาตรา สิบสี่ และผู้ที่กระทำด้วยประการใดๆโดยปราศจากเหตุอันสมควรอันเป็นเหตุให้เด็กมิได้เข้าเรียนในสถานศึกษาตามพระราชบัญญัตินี้ต้องระวัง โทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับตามบทบัญญัติของมาตรา สิบห้า ซึ่งเป็นสาระสำคัญของพระราชบัญญัตินี้ มาตรา ยี่สิบ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ และก็มีอำนาจในการออกประกาศเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ด้วย เรามาดู ในส่วนของข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับ มาตราที่กล่าวถึง ในพรบการศึกษาภาคบังคับมาตราใดที่ระบุให้พนักงานเจ้าที่มีอำนาจหน้าที่ เข้าในสถานที่นั้นๆเพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนของนักเรียนได้เขาถามถึง มาตราที่กำหนดให้พนักงานเข้าในช่วงของพระอาทิตย์ขึ้นถึงจนถึงพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็เป็นมาตราที่กำหนดไว้ก็คือมาตราเจ็ดนะครับที่เราได้พูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้ ในส่วนของมาตราแปดให้การ ในการปฏิบัติงาน ในปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องแสดงอะไรแก่บุคคลซึ่งเกี่ยวข้อง ในมาตราแปดได้กล่าวถึงว่า เมื่อเจ้าหน้าที่จะ ปฏิบัติหน้าที่นะครับจะต้องแสดงนะครับ บัตรประจำตัวพนักเจ้าพนักงานนะครับ ในการปฏิบัติงานตามพรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้าสี่ห้า ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานตามกฎหมายใดตรงนี้ก็กำหนดไว้ใน มาตราสิบนะครับ ช้อยเลือก กฎหมายเอกชนขอไข่กฎหมายมหาชนคอควายประมวลกฎหมายอาญางองูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับในมาตรา สิบกำหนดไว้นะครับให้ เจ้าพนักงานนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่เป็น เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ด หรือแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จต้องระวังโทษตามข้อใดครับใน มาตรา สิบเอ็ด ได้กำหนด โทษนะครับในส่วนของผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับก็คือ ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรา สิบเอ็ด ก็คือ แจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ หรือ ไม่ส่งเด็กไม่แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่อยู่ในความปกครองนะครับก็ต้องได้รับ โทษปรับนะครับในตามมาตรา สิบห้า กำหนดไว้ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับกำหนด ใน มาตรา สิบห้า นะครับกำหนดกำหนดโทษไว้ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับไม่มีจำคุกนะครับในส่วนของพรบการศึกษาภาคบังคับ กรณีที่ผู้ปกครองไม่ส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาตามที่พรบการศึกษาภาคบังคับกำหนดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งกำหนดไว้ในมาตราใดนะครับตรงนี้เขาก็ให้เราเป็นความจำว่าให้เราจดจำได้ว่ามาตราใดเป็นมาตราที่กำหนดโทษของเด็กนะครับขออภัยนะครับตรงนี้ขออนุญาต เปลี่ยนมาตรานะครับเป็นมาตรา สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และมาตรา สิบห้า นะครับตรงนี้กำหนดไว้ที่มาตรา สิบสาม นะครับคือ จะต้องระวังโทษไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับในการที่ ทำผิด นะครับถ้าทำผิดตาม มาตรา เก้า นะครับก็ไม่อำนวยความสะดวกก็มีโทษไม่มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ว่าโทษปรับแต่ว่าโทษปรับ หนึ่งพัน บาทเนี้ยกำหนดไว้ในมาตรา สิบสาม ผู้กระทำความผิดในมาตรา สิบห้า ในกฎหมายภาคบังคับจะต้องดำเนินคดีอย่างไรนะครับผู้ที่ทำผิดตามมาตรา สิบห้า ก็เราได้กล่าวไปถึงในข้อที่ผ่านมาแล้วนะครับก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับโทษปรับก็จะมีอยู่สอง ฐานความผิดนะครับก็คือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนท้ายนะครับเรามาดู flowchart นี้นะครับถ้าท่านสามารถจำ flowchart นี้ได้ท่านก็จะเข้าใจทั้งหมดของพรบการศึกษาภาคบังคับนะครับซึ่งได้กำหนดไว้เป็นแต่ละจุดของมาตรานะครับถ้า ถ้าท่านจะต้องดูเป็น concept ของการศึกษาภาคบังคับท่านก็สามารถดูสไลด์ frame นี้ frame เดียวท่านก็จะสามารถเข้าใจได้เลยนะครับหลังจากที่ท่านได้อ่านพรบตัวเต็มนะครับสำคัญเน้นย้ำว่าท่านจะต้องได้อ่านพรบการศึกษาภาคบังคับสองห้าสี่ห้าตัวเต็มให้ผ่านตาก่อนนะครับแล้วท่านถึงมาเน้นย้ำในเฉพาะที่เป็นมาตราที่สำคัญที่นิยมเอามาออกเป็นข้อสอบหรือข้อคำถาม เรามาดูนะครับทีละส่วนในส่วนของการศึกษาภาคบังคับนะครับนี่คือพรบการศึกษาภาคบังคับที่กำหนดไว้ ครับสาระสำคัญของพรบการศึกษาภาคบังคับ สองห้า สี่ห้า ครับก็เราเริ่มจากมาตราสองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รักษาการนะครับบังคับใช้นะครับ นับแต่วัน จากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบ ตอนท้ายนะครับ มาดูในมาตรา ที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมาตราห้านะครับให้สถานศึกษามีอำนาจผ่อนผันให้เด็ก เข้าเรียนต่อ เข้าเรียนก่อนหรือหลังอายุตามเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับได้โดยผู้ปกครองนะครับโดยผู้ปกครองจะต้องยื่นต่อสถานศึกษานะครับในการผ่อนผันนะครับบิดามารดาหรือผู้ปกครองมีหน้าที่จัดให้บุตรหรือบุคคลอื่นซึ่งอยู่ในความดูแลได้รับการศึกษาภาคบังคับตรงนี้เป็นสาระสำคัญที่เป็นหัวใจของการศึกษาภาคบังคับ และถ้า ในการ ในส่วนของมาตราห้านะครับในการผ่อนผันก็ยังมีข้อกล่าวถึงก็คือประกาศรายละเอียดการเข้าเรียน นะครับการส่งเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ปกครองทราบไม่น้อยกว่าหนึ่งปีโดยกสจนะครับหรืออปทแล้วแต่กรณี ครับซึ่งผู้ที่กำหนดนะครับตรงนี้ก็คือ กำหนดประกาศภายในหนึ่งปีก็คือคณะกรรมการเขตพื้นที่หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วแต่กรณีที่จัดการศึกษานะครับในส่วนของอำนาจเขตพื้นที่การศึกษา ก็ไปเป็นอำนาจของกสจตามคำสั่งที่ สิบเก้า ทับสองห้าหกศูนย์ มาดูในมาตรา สิบสอง นะครับเป็นเรื่องของการประกันโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษานะครับก็คือจัดการศึกษาเป็นพิเศษสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมหรือร่างกายพิการทุพพลภาพไม่สามารถพึ่งตนเองตัวนี้กำหนดในมาตรา สิบสอง เพื่อเป็นการประกันโอกาสนะครับเป็นการประกันโอกาส และก็ ความเสมอภาคทางการศึกษา มาดูทั้งสิ่ง มาดูซีกฝ้าขวานะครับมาตราแปดนะครับซึ่งกำหนดให้ มีเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเข้าไปในสถานที่ใดในเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นหรือในเวลาทำการของสถานที่นั้นเพื่อตรวจสอบการเข้าเรียนของเด็ก นะครับ โดยมาตราแปดผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวแก่บุคคลที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องอำนวยความสะดวกนะครับตามมาตราเก้า นะครับ แล้วก็ มาตราสิบสี่กำหนดไว้ว่าผู้ใดไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่จะต้องระวังโทษไม่ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทในมาตราสิบสี่นะครับส่วนมาตรา สิบห้าก็จะปรับ หนึ่งหมื่น บาท ในมาตรา สิบสาม นะครับ ผู้ปกครองที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต้องระวังระวังโทษอาญาปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ในมาตรา สี่ อีกข้อหนึ่งก็คือการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับ ข้อนี้เป็นนิยามนะครับ ทุกท่านต้องจำด้วยนะครับ ในมาตรา สี่ ในมาตรา สิบเอ็ด ผู้ซึ่งไม่ใช่ผู้ปกครองแต่มีเด็กไม่ได้ มีเด็กซึ่งไม่ได้เข้าเรียนอาศัยอยู่นะครับ ต้องแจ้งต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนกำหนดไว้ในมาตรา สิบเอ็ด ครับ ก็มาตรา สิบห้า ก็คือผู้ใดไม่อำนวยความมาตรา สิบสี่ ผู้ใดไม่อำนวยความสะดวก นะครับ ก็จะปรับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผู้ใดขัดขวางในมาตรา สิบห้า ก็จะปรับ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นสาระสำคัญของพรบการศึกษาภาคบังคับ ครับในส่วนของพระราชพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พศสองห้าสี่ห้า ซึ่งยังใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน ก็ขอให้ท่านได้ศึกษาในตัวที่เป็นตัวบทกฎหมาย ที่เป็นตัวเต็มนะครับ ซึ่งเราได้ วางไว้นะครับ ให้ท่านดาวน์โหลดไว้ในแพลตฟอร์มนี้ เพื่อที่ท่านจะได้ศึกษาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบ ซึ่งเราได้กำหนดแบบทดสอบไว้ให้ท่านได้ ดำเนินการเพื่อความรู้ความเข้าใจนะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการจัดทำข้อสอบครับ